นิทานชาดกเรื่อง กระต่ายผู้น้อยเสียสละ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในพงไพรอันกว้างใหญ่ มีสัตว์สี่ชนิดเป็นเพื่อนรักกัน คือลิง จิ้งจอก นกกระทา และกระต่ายผู้น้อย ทั้งสี่ตัวมักช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอ วันหนึ่ง พระอินทร์อยากทดสอบความเมตตาของสัตว์ทั้งสี่ จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์ชรา ร่างกายซูบผอม เดินเข้ามาขออาหาร ลิงรีบปีนต้นไม้ หามะม่วงมาให้ นกกระชาบินไปเก็บเมล็ดข้าวมาบัง จิ้งจอกออกไปหาเศษอาหารในป่า นำกลับมาให้ เหลือแต่กระต่ายผู้น้อย มันไม่มีผลไม้ ไม่มีเมล็ดข้าว ไม่มีเศษอาหารเลย เพราะมันกินเพียงหญ้าอ่อนตามพื้นดิน กระต่ายน้อยคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า ท่านพราหมณ์เอ๋ย เราไม่มีสิ่งใดจะให้ แต่หากท่านไม่รังเกียจ เราจะสละร่างกายนี้เป็นอาหารของท่าน เมื่อพูดจบ กระต่ายน้อยก็กระโดดเข้าสู่กองไฟที่มันก่อขึ้นเองด้วยใจเด็ดเดี่ยว พร้อมที่จะเสียสละชีวิต เพื่อผู้อื่น แต่แท้จริงแล้ว พระอินทร์ไม่ได้ต้องการอาหาร พระองค์รีบเสกให้ไฟนั้นเย็นเฉียบดั่งสายน้ำ กระต่ายน้อยไม่เป็นอะไร และพระอินทร์ก็ปรากฏร่างจริงพร้อมเอ่ยว่า กระต่ายผู้มีใจประเสริฐ แม้ตัวเล็กแต่จิตใหญ่ ความเสียสละของเจ้าเป็นแบบอย่างแห่งความเมตตา และการให้ที่แท้จริง แล้วพระอินทร์ก็ทรงประทับตรารูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เพื่อให้โลกมนุษย์ได้ระลึกถึงความเสียสละของสัตว์ตัวน้อยนี้ตลอดกาล คติธรรม การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มิใช่การให้ทรัพย์สินเงินทอง แต่คือการให้ด้วยใจเสียสละ ผู้มีเมตตาแม้ตัวเล็กน้อย ก็เป็นใหญ่ในธรรมได้